นครศรีธรรมราชค่ะ คุณครูสาวท่านหนึ่งเป็นครูประถมนะคะ โรงเรียนในพื้นที่นี่แหละ นอนอยู่ในห้องพักห้องเช่า ไม่ได้ล็อกห้อง ได้ยินเสียงกอกแกกหลังบ้าน ปรากฏเจอโจรค่ะ มาขอเงิน ให้เงินไปเสร็จลักษณะคือให้โอนเงินไปให้ โอนเงินไปเสร็จบอกขอมีอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
อา โอ้
ครูบอกโอ้ให้อะไรก็ได้แต่อย่าทำแบบนี้เลย ก็เลยใจอ่อนยอมลดลาวาศอกไป ปรากฏว่าสุดท้ายโจรล่าถอยกลับขึ้นฝ้าไปทางเดิม แต่ก่อนกลับไปบอกกับครูว่าไงรู้ไหมคะ
ว่า
ทีหลังจะนอนอ่ะล็อกห้องด้วยนะ
อ
มัน
อืม
า
อันตรายเดี๋ยวใครเข้ามา
ครับ
เป็นห่วงอีก
เออ แล้วก็บอกด้วยว่าเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องย้ายหนีไปไหนนะ เดี๋ยวกลับมาเอาเงินมาคืนให้ แล้วก็หนีออกทางฝ้านี่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจฝ้าตรงจุดนี้เลยนะคะ
อืม
ที่บ้านเช่าในพื้นที่หมู่ที่หกหมู่บ้านลัดดาตำบลท่ายางค่ะ เงินที่ครูสาวโอนไปให้เนี่ยห้าร้อยบาทเข้าบัญชีผู้หญิงคนหนึ่งที่คนร้ายเอามาให้อะนะ บอกว่าให้โอนเข้าบัญชีนี้อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณครูเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ ยังตกอกตกใจอกสั่นขวัญแขวนอยู่เลย
อย่างนี้คือปกติใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ไม่ต้องก็ว่าอย่างที่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เกเดือดร้อนก็เกมามาก็ตังก็จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นก็เลยแบบไหว้ก็แบบอย่าทำอะไรยอได้ไปเรื่อยค่ะซึ่งก็ซึ่งก็ก็ว่าก็ก็เบียร์นึกว่าไม่มีเบียร์ก็สิ่งง่ายเลยในเปล่าก็ได้แต่ว่ามีตังในบัญชีก็โอนได้ไหมพอว่าโอนบอกเลขบัญชีให้เขาเสร็จใช่ไหมคะทีนี้เขาเขาก็บอกว่าเนี่ยล็อกอองกันนะแต่เดี๋ยวเนี่ยมันอันตรายนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวนึงก็ว่าเออ ก็บอกว่าเนี่ยค่ะอย่าอย่า เอ่อน้องใหญ่ๆบ้านนะเดี๋ยวแต่ปีมีตังค์กันปีก็เอามาคืน
นี่ค่ะก็คุณครูศศิธรหรือครูเมย์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าคงจะไม่ได้อยู่ตามที่คนร้ายบอกแล้วแหละเดี๋ยวก็คงต้องทำเรื่องย้ายออกไปอยู่ที่บ้านพักของโรงเรียน ซึ่งก็ได้ยินว่ามีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งนะคะแล้วก็ได้บอกกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเดี๋ยวขอลากิจหนึ่งวันเพื่อย้ายข้าวย้ายของไปอยู่บ้านพักของโรงเรียน ทีนี้ทางตำรวจถามว่าแล้วจำคนร้ายได้ไหม คุณครูบอกว่ามันมืดแหละ
อืม
แต่ก็พอจะจำน้ำเสียงกับรูปพรรณสันฐานได้ ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วนะคะ
ครับ